9 8 2 8 4 28
ไม่ใช่ 8 8 ไม่ใช่
8 4 3 2 ครับ
8 3 8 24หรอ
ใช่ใช่
ใช่
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเกมบวกเลขเร็วอย่าง 7 8 9 กันมาแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเจอฝาแฝดผู้น้อง 7 Date 9 ตัวนี้ค่ะ เราจะไม่ได้บวกเลขแข่งกันแล้วนะ แต่เราจะมาคูณเลขแข่งกัน เกมจะเล่นยังไง เดี๋ยวไปดูกติกากันเลย ในเกม 7 Date 9 ค่ะ ในเกมนี้เราจะคูณเลขแข่งกัน โดยที่หัวมุมของการ์ดทุกใบนะคะ มันจะเป็นโจทย์ของเกมอย่างเช่น 9 4 36 8 3 24 9 4 36 7 5 35 นะคะ พวกนี้ก็คือจะเป็นโจทย์ในเกม ส่วนตัวเลขค่ะที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นคำตอบที่เราจะวางอย่างเช่น ถ้าโจทย์ของเราคือ 9 4 36 ใช่ปะเราหาเลข 3 หรือเลข 6 ก็ได้ ซึ่งโจทย์ค่ะเดี๋ยวมันจะวางอยู่ที่กลางโต๊ะ พอเรานับ 1 2 3 นะ ทุกคนจะเปิดการ์ดในมือพร้อมๆกัน หญิงต้องหาเลข 3 หรือเลข 6 ให้เจอใช่ไหมคะ สมมติในมือหญิงมีเหลือการ์ดแค่นี้ เราจะใช้ใบนี้เป็นคำตอบก็ได้นะคะ เพราะอันนี้มีเลข 6 หรือหญิงจะใช้ใบนี้เป็นคำตอบก็ได้ เพราะอันนี้เป็นเลข 3 ไม่ใช่เอาทั้ง3ไม่ใช่เอาทั้ง 3 และ 6 นะ เอา 3 หรือ 6 เลขใดเลข 1 ซึ่งสมมุติเกมนี้มันแข่งกันลงใช่ไหมสมมติหญิงเจอแล้ว 36 หญิงลงใบนี้เป็นใบแรก ถ้าหญิงลงก่อนปุ๊บ โจทย์ตรงกลางก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะแทนที่เป็น 36 ตอนนี้มันจะเป็น3คูณ4ได้ 12 เพราะฉะนั้นน่ะใครก็ได้ที่ลงเลข 1 หรือเลข 2 มาก็ได้ ซึ่งสมมติหญิงเจอแล้วกำลังหญิงจะลงใบนี้ เกิดสมมติหญิงกำลังจะลงอะค่ะ แต่สมมติเพื่อนอะคนนี้เขาถือการ์ดใบนี้อยู่เขาเร็วกว่าเขาลงมาก่อน เพราะฉะนั้นโจทย์ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น8คูณ3 24 เพราะฉะนั้นเราต้องลง2หรือ4ก็ได้ เกมนี้เราใครการ์ดหมดมือก่อนชนะไปเลยค่ะกติกาง่ายมาก เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันอันนี้กัดแจกการ์ดเท่ากันแล้ว พร้อม ต้องพูดด้วยนะ
ก็พูดตลอด
พูด โจทย์ก่อนนะว่าอะไร 1 2 3 9 8 2 อะไรวะ
ไม่ใช่ 8 6
ใช่6 48ครับ
8
โอ้โหไอ้นี่
4 32 7 5 3 5 9
อ่ะ
9 3
3 27 5 3
13 15ครับ
5 4 20
5 4 20
55 25ครับ
7 4 8 8
47 อ่ะ
8 7 5 6ครับ 9 2 18โอ้โหมึงโดนมือมัน
7 8 7 5 6เหรออะไรวะ
74 76 12ครับ
4 2 8
38 24ครับ
3 8 24เหรอ
ใช่
ใช่ใช่75 35ครับ
8 8 64 8 4 32 8 6
8 6 4 8 5 2 10
5 2 5 4
5 20
มาไม่ใช่ไม่ใช่ผม
5 4
3 2 6
2 4 6อ่ะเอาไป 2 5 2 50ขออภัย
2 4 6ได้ไงวะ
9 2
2 8 16ไป2 9 6 9 9 2 10 9 2 18
อะไรอะคือไปเลยคือไปเลย คือไปเลย
มั่วจริงๆเลย
อ่ะ
93 27
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง9 2 10อ๋อถูกอยู่ถูก
อะไรอะไรอะไร
8 3
6 6 38
9 5
9 5 9 6 54
6 3
36 18
8 3 24ครับ
8 3 โอ้ยช็อก
8 4 4 32
6 4 24 8 7 62
56 8 7 5 6
6
เอาเร็วต่อ
6 6
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรวะกูมองเห็น
เดี๋ยวดิ
อ่ะไปไป
เราเคลียร์การให้มีอะไร ทำไมทุกคน
636ครับ
เกลียดอ่ะ8 4 28
แปด
8 4 32 ครับ
แปดไม่ใช่
8 6 5 3
6 30
8 5 4
8 9 40ครับ 7 3 21ครับ
7 4 28อ่ะไม่อ๋อถูกต้อง
8 2 6 9 8 72 8 2 16 7
8 2 16ครับ 7 4 28ครับ
7 4
4อะไรวะ
9 5
9 4 อะไรวะ
5 45 ครับ
9 9 81 7 6 42 9 7 63
10 9 7 6 3 7 2
7 2 14
2 6 12ครับ
6
6 5
จริงๆการบวกเลขผิดมันเป็นทริคเว้ย
6 5 3 6 5 30 4 4 16
อ๋อเหรอ
ทำให้คนอื่นสับสน
9 4 36 7 3 21
3 21 2 8 16ครับ
8 2
4 2 8ครับ 7 2 14เอ้า 14
7 2 10 7 2 14 6 2 12
เห็นไหมล่ะ ถึงแม้ตอนซ้อมอ่ะ เราจะแพ้แบบขาดลอยยังไงก็ตาม แต่พอถ่ายจริงอ่ะ อย่างน้อยไม่บวย 9 8 12 จบนะ
ไม่ใช่
3 8 24หรอ
ใช่ใช่
ใช่
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ